ก็
อยากให้แนะนำเห็นว่าเป็นคู่มือ ไล่เผด็จการนะครับมันมีอะไรที่น่า
ใช่ครับ ก็เป็นหนังสือที่เขียนโดยยีนชาร์ป ยีนชาร์ปเนี่ยเป็นนักเคลื่อนไหวสันติวิธีที่มีชื่อเสียงมากที่สุดคนหนึ่งในโลก แล้วเขาก็รวบรวมวิธีการต่างๆในการต้านรัฐประหารหรือล้มเผด็จการ ซึ่งหลายประเทศเนี่ยก็ได้เอาแนวคิดของเขาไปใช้ แล้วก็ทำสำเร็จ รวมถึงมีการทำเป็นสารคดี วิธีการล้มเผด็จการอะไรเงี้ย ที่มีชื่อเสียงมากก็มาจากหนังสือเล่มนี้ทั้งนั้น
ในหนังสือเล่มไหนครับ
นะครับหนังสือคู่มือต้านรัฐประหารนะครับ ของยีนชาร์ปนะครับ
อันนี้คือแปล
ก็ผมจริงๆก็เคยมีคนแปลไว้แล้วนะครับ
โดย
ตั้งแต่โค่นล้มสุจินดาปี 35 แล้วผมเอามาปรับปรุงเพิ่มเติม
มีกี่วิธีได้ครับในการโค่นล้มเผด็จ
เขาพูดว่า 198 วิธี
198วิธี
อยากมีอะไรบ้างก็ต้องลองไปอ่านดู จริงๆเนี่ยมันมีวิธีเคลื่อนไหวเยอะแยะ แล้วผมว่าตอนนี้นักเคลื่อนไหวไทยหลายคนเราก็ใช้วิธีที่เคยมีเขียนไว้ในนี้ และอาจจะมีอีกหลายวิธีที่เราสามารถเรียนรู้ได้
แต่ว่าเป็นแนวสันติวิธีเหรอครับ
เป็นแนวการเคลื่อนไหวแบบเชิงการไม่ใช้ความรุนแรงใช่ครับ
ถ้าสมมตินะเป็นฝ่ายตรงข้ามหรือฝ่ายรัฐเนี่ยใช้ความรุนแรงถ้าแนว ของยีนชาร์ปเนี่ยจะวิธีการตอบโต้ความรุนแรงด้วย
เขาก็จะมียุทธศาสตร์ยุทธวิธีอย่างเงี้ยเขาก็ต้องให้เรารู้ก่อนใช่ไหมมันถึงขั้นระดับไหนอย่างเงี้ยเราจะโต้กลับยังไงเขาก็เขียนนะครับ วิธีเราจะทำไงให้ฝ่ายตรงข้าม โจมตีเรามาแล้วมันสะท้อนกับเขาอย่างเงี้ยก็สามารถหาคำตอบในหนังสือเล่มนี้ได้
อืม อ๋อโอเคครับแล้วสำหรับเนติวิทย์นี่คือมาร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ด้วยการมาขายของ
ครับ ก็ขายคุกกี้
ครับ
ขายคุกกี้ด้วย
มีคุกกี้ด้วย
คุกกี้หมุดคณะราษฎรคุกกี้ อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยอย่างนี้ก็มีอันนี้ก็เป็นการเผยแพร่วิธี Prachatai กินได้
อ๋อ
นะให้ทุกคนได้สามารถเข้าถึงได้
คือถ้าเรียกว่า เนติวิทย์นี่ก็เป็นคนแรกๆที่ออกมาแบบว่าแสดงความคิดเห็นทางการเมืองในช่วงที่ยังไม่มีการตื่นตัวทางการเมืองของคนรุ่นใหม่ณปัจจุบันนี้ คนรุ่นใหม่มานำการเมืองแล้วมองยังไงบ้างครับ
ก็เป็นเรื่องที่ดีมากมากเลยนะครับ แล้วก็ผมก็สนับสนุนเต็มที่วันนี้ ผมก็เป็นนายกสโมสรนิสิตรัฐศาสตร์ เราก็มีตั้งบูธสังเกตการชุมนุมนะครับเหมือนกันนะ
อืม
แล้วก็ผมก็ทำหลายอย่างเหมือนกัน
ครับ
ก็ทั้งขายของแล้วก็ทั้งทำหน้าที่เหมือนกัน
อย่างนี้เรียกว่าธุรกิจการเมืองหรือเปล่าครับ
ก็เป็นอย่างนั้น <laughs> ก็เป็นธุรกิจการเมือง คืออยากให้การเมืองกับธุรกิจมันเป็นสิ่งที่ไปด้วยกันได้ มัน support กันได้ Prachatai กับธุรกิจบางอย่างเนี่ยมันไปด้วยกันได้นะครับ ส่วนหนึ่งแล้วก็สนับสนุนเวทีด้วยเหมือนกัน
อืม
นะครับ
โอเคขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ